สวัสดีครับ มาแนะนำตัว วันหยุดนะครับ พบกับผม เอโขไทย ก็ ก่อนรับชมก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วใครที่เพิ่ง มาเจอกันครั้งแรกก็แนะนำตัวนะครับผมเอโขไทยนะครับ ก็เป็นทั้ง นักสะสม เป็นพ่อค้าเป็นทุกๆอย่างนะครับเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับ จริงใจไม่สร้างภาพครับทักมาคุยได้นะครับใครมี ศาสตราวุธโบราณอยากทักมาสอบถามราคาหรืออยากได้ศาสตราวุธโบราณแบบไหนก็ลองทักมานะครับ รับซื้อรับขายหมด จบทุกอย่างนะครับ วันนี้มี ของ มาให้ชมอยู่3ชิ้นนะครับก็ของเป็นดาบใช้งานเนาะเรียกว่าดาบใช้งานแล้วกัน ก็นี่อยู่นี่ นะครับ มีอยู่3ชิ้นเนาะเดี๋ยวค่อยๆคุยให้ทีละชิ้นก่อนอื่นขอ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันที่12ตุลาคม 2567นะครับ จะมีงาน จัดแสดงศาสตราวุธโบราณนะครับศาสตราวุธโบราณจากนักสะสมชั้นนำทั่วประเทศนะครับ จะจัดที่อำเภอวังน้อยนะครับเป็นวันเสาร์ที่12ตุลาคม ร้านอาหารลุงนวยนะครับก็มีประชาสัมพันธ์ให้ใน Facebook แล้วก็เดี๋ยวหน้าเพจผมก็จะลงให้นะครับสำหรับคนที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมงาน ยากมากนะครับจะหาศาสตราวุธโบราณชิ้นเอกๆสวยๆมาจัดแสดง พร้อมกันขนาดนี้นะครับในพิพิธภัณฑ์ยังไม่เยอะเท่านี้ผมบอกแค่นี้แหละครับงานนี้อย่าพลาดนะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับอยู่ ติด เส้นถนนวงแหวน ตะวันออกนะครับ ถ้าเราจะมาจากวงแหวนตะวันออกเนี่ยก็เป็นเส้นที่เราวนซ้ายมือจะมาทางอยุธยาหรือขึ้นมาทางนครสวรรค์นะครับก็อยู่ติดกับโรงเบียร์เลย สมัยนี้ทันสมัย search Google ดูก็รู้ละตำแหน่งนะครับ งานมีวันเดียวนะครับ มี ผู้ทรงคุณวุฒินะครับมา บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตราวุธโบราณด้วยนะครับก็มี ประมาณ3ท่านเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบภายใน เพจแล้วก็มีประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ ชื่องานชุมนุมศาสตราวุธ อุสาคเนรศ243นะครับ ชื่อ ผิดหรือถูกจำไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะถูก <laughs> โอเคเนาะคุยกันเยอะละงานนี้ก็ ช่วยๆกันจัดนะครับ เราต้องการให้ เป็นงานที่ผู้ชื่นชอบและรักในศาสตราวุธโบราณมาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน นะครับไม่มีแบ่งพวกไม่มีแบ่งสายนะครับใครไม่ถูกกับใครก็มาได้หมดงานนี้นะครับคนจัดเองก็ไม่ได้เลือกข้างไม่ได้เลือกฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะครับไม่เหมือนการเมืองนะเราทำเพื่อส่วนรวม ก็ช่วยๆกันจัดนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่มาช่วยกันนะครับ โอเค มาเริ่มเลยว่าคุยเยอะเนาะผ่านไป3 นาทีแล้วเดี๋ยวไม่ได้ชมของ กาแฟหก เกือบไปละ อันแรกนี่เลย สภาพนี้ ก็รับนะครับของที่อยู่บนบ้านเนี่ยมีแต่ฝักมีแต่ใบอย่างนี้ก็มีราคานะครับเนี่ย อันนี้เป็นฝัก เราเห็นฝักแบบนี้ มี หมุดอย่างนี้นะครับหรือตะปูร่มโบราณเนี่ยของนิยมนะของหายากนะเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็จะเป็นดาบสกุลช่างลำพูนนะครับ วันนี้มาเป็นเซตของดาบล้านนาเนาะ ดาบล้านนาก็คือดาบที่มีลักษณะ เป็นดาบหวายและการเอกลักษณ์นะครับ ก็อยู่ในโซนภาคเหนือของเรารวมถึง ฝั่งบางส่วนของพม่าหรือรัฐฉานนะครับ สมัยก่อนเขาไม่ใช่ รวมเป็นประเทศเนาะอย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจเราจะไปเอามุมมองเขตแดนประเทศมาแบ่ง แยกสกุลดาบสมัยก่อนมันเป็นสยามเป็นอาณาจักรมันครอบคลุมกันหมดนะครับถึงกันหมด ก็คือเป็นดาบในสกุลช่างล้านนานะครับ เนี่ยใบนี้สวยนะนี่คือรีวิวให้ชม สวยยังไงเนาะเนี่ย อันนี้เขาเรียกใบโหนกนะตรงนี้มันจะโหนกขึ้นนี่ครับ โหนกขึ้นเพื่อเพิ่มแรงในการ ปะทะเนาะตรงเนี้ยหน้าดาบมันจะฟันได้แรงขึ้น พอมีโหนกตรงนี้มาแล้วก็เป็นความสวยนิยมด้วยนะครับ ดาบโหนกนี่ก็จะเป็นดาบเอกลักษณ์ของดาบสกุลช่างที่เป็นสายลื้อนะครับ สายลื้อก็คือลื้อ เมืองยองเนาะที่อยู่ฝั่งรัชฉานแล้วก็ ลื้อในบ้านเรานะครับก็มีทั้งลำพูนลำปางมีทั่วหมดแหละตระกูลลื้อนะครับกระจายไปทั่วนะครับเพราะว่าเราไป กวาดต้อนผู้คนมาสร้างบ้านสร้างเมืองในยุคสมัย นู่นนะครับร.1เนาะ ก็ไปกวาดต้อนคนลื้อมา ก็จะมีดาบพวกนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งอยู่ในไทยและอยู่ในฝั่งพม่าเล่มใบนี้สวยนะใบยาวเท่าไหร่เนี่ยโหนกสวยชัดมากนะครับเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวส่งไปบูรณะนะครับ คือ ยาว 21 นิ้วนะครับ สมัยนี้เนี่ยมีแค่ใบอย่างนี้แล้วก็บูรณะเป็นของเก่าได้นะครับคืออย่างที่บอกว่าดาบมันสำคัญที่ใบเนาะ และหลายท่านเนี่ย ชุดประกอบมันหายหมดแล้วเพราะมันผุพังได้ตามกาลเวลาแต่สิ่งที่ทำได้ไม่เหมือนก็คือนี่ครับใบดาบโบราณเนาะ ใบนี้21 นิ้วเนี่ยโหนกสวยมากนะครับ โอเคเล่มนี้ก็เดี๋ยวจะส่งไปรักษาตัวนะครับก็คือไปบูรณะฝักแล้วก็ทำด้ามใหม่เป็นงานหวายนะครับ เล่มที่สองนี่ เล่มที่สองนี่หวายเต็มด้ามเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดาบ เมืองเนาะอันนี้เป็นท้ายเหล็กนะครับตรงนี้เป็นเหล็กนะ เน้นใช้งานเลย หวายด้ามสวยมากสีปีกกวางหวายเต็มเลยนะครับเนี่ยเล่มนี้นี่หวายเต็มเลย เชือกก็เชือกเดิม ฝักมีเนื้อหายไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานที่นานๆไปตรงนี้ปากฝักเราชักเข้าชักออกมันชอบมีไม้หายไปนะครับเนี่ย ไม้มันก็หลุดออกไป จะซ่อมก็ได้หรือจะเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าจะซ่อมก็แค่เอาพวกขี้เลื่อยมาอุดแล้วก็ขัด ใหม่แค่นั้นเอง แต่นี่ของดีที่ซ่อมยาก หวายฝักครบเลยนะครับเนี่ยหวายสีสวยด้วย เส้นเล็กด้วย นี่ มาดูใบดาบกัน นี่ใบดาบสวยเลยอันนี้ทรง ไว้ลำปางนะครับ ใบเท่าไหร่เนี่ย ใบ19 นิ้วหน่อยๆนะครับ น่าจะงามหงายนะด้ามยาวๆอย่างนี้เป็นดาบงามหงายจริงๆด้วย นะครับปลายไว้ส่วนมากจะงามหงายนะครับ ด้ามยาว11 นิ้ว สวยนะคือดาบ นั่งคุยกับหลายๆท่านและดาบ เมืองที่เป็นเมืองฝั่งในไทยนะครับก็คือว่าลำปางลำพูนประมาณเนี้ยแพร่น่านอะไรเนี่ยดาบจะไม่ค่อยยาวมากเพราะมันขึ้นอยู่กับการใช้ดาบเชิงดาบนะครับ โอ้ยยุง <laughs> โทษที ที่ปัดขานี่คือยุงลืมมาพัดลมมาตั้งนะครับก็ส่วนมากจะดาบก็ยาวประมาณ17 18 19 นิ้วประมาณนี้นะครับเพราะว่าเชิงดาบเขาใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ยาวมากส่วนมากดาบที่ยาว21 22 23เนี่ยจะเป็น ตระกูลหรือตระกูลไตฝั่งนู้นมากกว่านะครับเนี่ยใบนี้สวยนะ ขายอยู่นะครับลองทักมาได้ราคา ไม่ได้แพงมากนะครับก็หลักอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับชุดนี้เพราะว่าจริงๆดาบแพงกว่านี้แต่ว่า พอดี ไปมอมคนมาแล้วได้ราคาไม่แพงมากคือขายตามทุนครับบวกกำไรนิดหน่อยบางทีหลักร้อยเองนะครับเอาสนุกสนุก ขายไม่ได้ก็เก็บสะสมไว้เนี่ยใบสวยนะครับเนี่ยเล่มเนี้ย เพราะมันหาไม่ได้แล้วของใหม่ซื้อ จ้างทำที่เป็นงานหวายเนี่ย ก็ 6-7 พันแล้วนะครับดาบใหม่ ทำไมผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะหาผมมากต้องดูดีๆนะครับ ไอ้ราคา 3,000 3,000 3,000 กว่าเนี่ยดาบใหม่เนี่ย มันไม่ใช่งานหวายนะไปดูดีๆทั้งด้ามมันเป็นงานใยตาลนะครับซึ่งราคาต่างกับงานหวายเยอะถ้าเป็นงานหวายแท้แบบเนี้ยเล่มหนึ่ง 6-7 พันนะครับอันนี้เราก็ต้องบอกคนผู้บริโภคตรงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราซื้อไปอยากได้ดาบหวายจะได้ด้ามตาลไปมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าตาลอายุมันไม่สามารถสานเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ได้สังเกตดูง่ายๆงานตาลมันจะเส้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้หวายเส้นเล็กลงรักนะครับ โอเค ทักมาสอบถามได้นะครับราคา ไม่เกินไม่ข้ามเขาเรียกอะไรประมาณ 4-5 พันประมาณนี้เองนะครับ เล่มที่สองอันนี้เก่ามากอันนี้อายุ น่าจะ เยอะ เป็นร้อยกว่าปีขึ้นนะครับเนี่ยดูเก่าแค่ไหน นี่ด้ามเป็นงานลงเขาเรียกคล้ายๆสมุกรักนะเนี่ยอันนี้งานหวายนะ แล้วหวายมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปละ คิดดูว่าเก่าขนาดไหนเนี่ยครับ ถ้าคนชอบรักนี่ก็โอ้โห พอรักลงมาสวยมากใครชอบงานรักนี่นะเล่มนี้สุดๆละเนี่ยครับ หวายด้ามนี่ครบเลยนะละลายเป็นเนื้อเดียวกันละ จะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่เนาะ เนี่ยครับ นี่หวายงานหวายนะแต่รักมันละลายใช้จน อย่างเขาจับบ่อยจนมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปละนะครับ ฝักก็อันนี้สมบูรณ์เลยนะครับ งานหวายก็แบบลำพูนเลยนะครับ ลำพูนเขาจะรัดเป็นป้องป้องป้องอย่างนี้เนาะหวายไม่ได้เยอะมาก ก็ฝักลงรักนะครับเชือกก็เชือกเดิม สองเล่มนี้ดาบสภาพเดิมนะครับ นี่ ปลายใบ ปลายบัว ทรงสวยมากบัวเล่มนี้นะครับ ยาวเท่าไหร่เนี่ย19 นิ้วเหมือนกันนะครับ ถือว่า เป็นดาบที่สวยมากนะดาบปลายบัวที่ทรงสวยมากนะครับเนี่ย ที่เห็นลายๆนี่คล้ายๆเนื้อดาบลาวเลยนะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเก่ามากสนิมมันหนานะครับ พอขัดออกมาเนี่ยสนิมผิวมันก็จะติดตามเนี่ยครับติดตามเหล็กอยู่นะครับ แต่นี่ไม่มีหลุมนะเป็นเนื้อเหล็กเรียบๆเลยนะครับแต่ว่าสนิมผิวมันถึงเนื้อเหล็กข้างในนะครับมันก็เลยออกเป็นลายสวยอย่างนี้ บางคนก็ชอบลายๆอย่างนี้บางคนก็ชอบใบใสๆนะครับ คือถ้าดาบอายุปีลึกเนี่ยมันค่อนข้างจะสนิมเข้าถึงเนื้อลึกละนะครับ แต่นี้ก็ไม่มีสนิมขุมที่แบบ สนิมขุมคือเป็นรูๆนะดูใกล้ๆเนี่ยมันเนื้อเดียวกันนะเนื้อเดียวกันกับเหล็กแต่แค่มันเป็นสนิมผิวที่ มันติดอยู่กับใบนะครับอย่างใบเนี่ยดูใบถือว่าใบสวยนะ ทรงมันสวยครับดาบเนี่ยทรงสวย เป็นปลายบัว โดยธรรมชาตินะครับเนี่ย นี่บัวลำพูนก็หน้าประมาณคล้ายๆหน้าลูกไก่เนาะ ถือว่าสวยมากนะเล่มนี้ครับเนี่ย ก็ ดาบปลายบัว ค่อนข้างนิยมนะครับมันหาค่อนข้างหายากกับ ดาบปลายไว้ดาบปลายแหลมโดยทั่วไปปกติจะราคาสูงกว่านะครับคนนิยมสูง ก็ลองทักมาเล่มนี้ไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแบ่งๆกันไปนะครับ โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้สนใจก็สอบถามได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่ เบอร์โทร 0894998487 นะครับ ทักมาสอบถามได้หรือติดตามทางเพจ เพื่อนรักดาบนะครับก็จะเขียนไว้ที่หน้าปกอันนี้ทักข้อความมาได้ตลอดเวลาเลย บางทีเบอร์โทร มีงานส่วนตัวด้วยนะครับไม่ใช่เป็นพ่อค้าอย่างเดียวก็บางทีอาจจะไม่ได้รับ ก็จะให้ไว้ที่หน้าปกเลยนะครับเพจเพื่อนรักดาบ คำว่าเพื่อนก็เขียนตรงตัวเลยเพื่อนส่วนรักนี่มาจากคำว่ารักษาครับรอเรือไม้หันอากาศกอไก่ สอฤาษีกลันแล้วก็ดาบนะครับแล้วก็ทักข้อความมาได้เป็นเพจ Facebook นะครับ ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับหนึ่งคนดูก็จะทำให้ชมนะครับคติเดิมสวัสดีครับ